สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเผาถ่านในวงบ่อซีเมนต์ขนาดเล็กนะครับเพื่อพี่น้อง FC ได้ดูกันอีกรอบนึงนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับผมก็จะเอาไม้มาทำความสะอาดนะครับขี้เขม่าที่เกาะอยู่ในรูปล่องควันออกก่อนนะครับ และหลังจากที่ได้ทำความสะอาดภายในเตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเศษขี้เถ้าเหล่านี้นะครับผมก็จะนำเอาไปเทใส่บริเวณโคนต้นไม้นะครับและขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะนำเอาเศษไม้แห้งนะครับมาวางบริเวณก้นเตานะครับเวลาที่เราก่อไฟนะครับมันก็จะติดไฟง่ายขึ้นนะครับ ส่วนไม้ที่ผมนำเอามาเผาถ่านในวันนี้นะครับเป็นไม้ยูคานะครับซึ่งเป็นไม้ดิบนะครับผมตัดทิ้งไว้ 4-5 วันนะครับก็สามารถนำเอามาเผาได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะนำเอาไม้ดิบมาใส่ในเตานะครับเราต้องมีไม้แห้งมารองก้นเตาก่อนนะครับเวลาที่เราก่อไฟนะครับมันจะทำให้ติดไฟง่ายขึ้นนะครับ พอเรานำเอาท่อนไม้นะครับมาวางเรียงไว้ในเตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะทำการก่อไฟบริเวณหน้าเตาเลยนะครับ พอไฟในเตาเริ่มติดดีแล้วนะครับขั้นตอนต่อมานะครับผมก็จะนำเอาฝามาปิดนะครับ พอเรานำฝามาปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ตักดินมากลบบริเวณบนฝาได้เลยนะครับ แต่ขั้นตอนในการกลบนะครับให้เหลือรูอากาศไว้นิดนึงนะครับ ถ้าเรากลบหมดทีเดียวเลย ไฟในเตามันอาจจะดับได้นะครับ พอเราตักดินกลบบนฝาเสร็จแล้วนะครับเพื่อมีรูอากาศเหลือไว้นิดนึงนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมารีไฟบริเวณหน้าเตานะครับ ขั้นตอนต่อไปก็แค่รอให้ไฟในเตาติดดีแล้วก็นำดินมากลบบริเวณบนฝาให้สนิทอีกรอบนึงนะครับ พอเราสังเกตว่าไฟในเตานั้นติดดีแล้วนะครับ ก็ให้ตักดินนะครับ มากลบบริเวณบนฝาได้เลยนะครับ และขั้นตอนต่อไปก็แค่รอเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนของการเผาถ่านในวงบ่อซีเมนต์ขนาดเล็กนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ